นาย สวยยังอ่ะ
โอ้โห ไม่ใส่นอนเลยล่ะวันเนี้ย
หืมดูตัวเองซะก่อนนั่นน่ะ
<laughs> หล่อปะ
แหมไม่เห่อะเนาะ
เฮ้ยนาย แหวนอยู่ไหนอะ
วางอยู่หน้าทีวีนั่นไง
อ๋อ เฮ้ย วิดีโออะไรวะเนี่ย นาย นี่มันอะไรวะ นี่มัน วิดีโองานแต่งของพ่อแม่นายอ่ะ สุทิพย์เสริญ หนึ่งพฤศจิ สองห้าสองสี่ว่ะ
แต่แม่กับพ่อบอกว่าไม่เคยถ่ายวิดีโอไว้นะ
จริงเหรอ
ไหนเอามาดูดิ เออจริงด้วยว่ะ
ลองเล่นดูไหมไม่รู้มันจะเล่นได้หรือเปล่าวะ สี่สิบปีมาแล้วอ่ะ
เออลองเปิดดูดีกว่า
รักสุขเย็น Studios ภูมิใจเสนอ
เล่นได้ว่ะ
นี่คือเสริญ และนี่คือทิพย์ ทั้งคู่เป็นคนนครศรีธรรมราช เขาและเธอมาเจอกันได้
พ่อแม่นายอ่ะ
เพราะ
ไม่มีวิดีโอ present ด้วยเหรอวะ
อยากจะแนะนำให้รู้จักกัน
โคตรเท่เลยว่ะ
เขาและเธอก็รักกัน ดูแลกัน ตลอดไป จบ
โห รักสุขเย็นนี่ มันมีมาตั้งสี่สิบปีแล้วเหรอวะ โคตรเก่าแก่เลยว่ะ
หนึ่งสองสามรอยยิ้มดีๆครับผมขอบคุณครับมือลงก่อนครับ ชิดกันหน่อยทั้งคู่จับมือกันครับจับมือกันอ่ามองกล้องนี้นะครับมองกล้องนี้ครับ
อยากเข้าไปอยู่ในงานจังเลยอะ ดูน่ารักดีอะ
ครับรอยยิ้มครับรอยยิ้มอีกทีหนึ่งครับเจ้าบ่าว
ดูดิหนุ่งหนิงกันด้วย
นั่นมันเกิดอะไรขึ้นวะ
นายมันจะระเบิดปะเนี่ย
ไม่รู้เว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้ หายไปไหนอ่ะ
แจ้งความดีไหมอาม่าแจ้งความเลยไหม
แจ้งความเลยเหรอ
เออหายไปไหนหาไม่เจอเนี่ยดูดิหาไม่เจอเนี่ย
เออต้อง เออเหรอเออเออต้องไปแจ้งความนะ
เออ
เออดี
หนึ่งสองสาม
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วที่นี่ที่ไหนอ่ะ
โอ้คิมิโนโตะมากเลยครับเนี่ยขอบคุณนะครับบ่าวสาวดีครับ
มันเหมือนคุ้นๆนะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนอะ เฮ้ย นี่มัน อยู่ในงานแต่ง
พ่อแม่
เชี่ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
สามรอยยิ้มครับขอยิ้มหน่อยนะครับหนึ่งสองสามเดี๋ยวขอมือขึ้นมาเป็นหัวใจน้อยๆนะครับดีครับหนึ่งสองสามรอยยิ้ม
เป็นไงล่ะ เห็นบอกว่าอยากอยู่ในงานพ่อแม่ คราวเนี้ย ได้อยู่สมใจเลยไหมล่ะ เอาไงต่อกันเลยทีเนี้ย
โอ้โหคิมิโนโตะมากเลยครับ ฮะ
เฮ้ย ไปไปไป
เอา มึงมาเป็นงานไหม
ตามองกันได้ มาถ่ายรูปกันต่อครับถ่ายรูปกันต่อนะครับหนึ่งสองสาม
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วเรามาอยู่ในงานแต่งพ่อแม่ของเราได้ยังไง
เหมือนเมื่อกี้อะ เราอะนั่งดูวิดีโองานแต่งของพ่อแม่นาย แล้วเราก็ วาร์ปมาอยู่ในงานแต่งจริงๆเฉยเลยอะ
อีหยังวะเนี่ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ว่ะถ้าเห็นโลโก้รักสุขเย็นอะ
แล้วเราจะเอายังไงกันต่อละเนี่ย
อืม ถ้าเรา มาด้วยโม้วิดีโอนี้ได้อะ เราก็ต้องกลับด้วยโม้วิดีโอนี้แหละ
พี่พี่โทษนะโทษนะเอาเอาคุณคุณดูมวยอยู่คุณ เฮ้ย นอกหมดเลยเนี่ยโอ้
ชัดเจนครับยกนี้ อย่าเป็นต่อถึงห้าสี่เสียงตีตีมาแล้วครับ
คุณ
ที่ตัวเองหากินได้
คุณ
โน้ตที่ไหนละเนี่ย
น่าจะห้องเราอะ
อืมมันเป็นปัจจุบันใช่ไหม
ไม่น่าใช่อ่ะ เชี่ย แม่งตั้งแต่แมนยูสามแชมป์แล้วว่ะ
โอ้ย
เพนเถอะโอ้ยหาเครื่องเล่นหาเครื่องเล่น
นี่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 รีบใส่เร็ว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 
เฮ้ยใครอะ
รีบไปกันเถอะมัวแต่กรี๊ดอยู่นั่นแหละเร็ว
นั่นเป็นไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ เออไปเชียร์แมนซีเถอะนะพ่อหนุ่มนะ แมนซีไหนวะ เฮ้ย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 
ยังต้องเชียร์อาร์เซนอลอยู่ไหมวะ
เฮียโน้ตมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ หยุดให้ เฮ้ย หยุดเฮ้ยหยุดให้เฮ้ย
เฮ้ยสงสัยต้องตัดแว่นใหม่แล้วนะ
เอออ้วก็เหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  ทีวีนี่หว่า
นี่มันมหาลัยเรานี่หว่า
มันปีไหนวะเนี่ย
ดูนั่นดูนั่น เนี่ยเฟชชี่ขนาดเนี่ยไม่ต้องสงสัยแล้วว่าปีไหน
เฮ้ย นั่นมันตอนเจอกันครั้งแรกนี่หว่า
อืม เอ๊ะแต่ตอนนั้นนายคุยอะไรกับกิฟอะ เห็นหัวเราะกันคิกคักเชียว
อ๋อตอนนั้นน่ะกิฟอ่ะมันกลัวรุ่นพี่เว้ยแล้วเราอ่ะก็เลยบอกมันไป ว่าไม่ต้องกลัวหรอก เอ็มอ่ะแม่งหน้าโหดกว่ารุ่นพี่อีกอ่ะ หยอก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 นู่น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 
เอ๊ะ ตอนนั้นนายเป็นอะไรอะทำไมดูเหงาเหงาเศร้าๆแปลกๆจังวะ
ตอนนั้นน่ะแม่งอกหัก แม่ง อยากหนุ่มฮอตอ่ะ ก็กลายเป็นหนุ่มโสดซะแล้ว
อืมหล่อจังเลยนะแหม
แต่มันก็ดีนะมันทำให้เราอ่ะ ได้ไปเรียนด้วยกัน ได้ไปกินข้าวกันไง ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมากขึ้นไง
เอ๊ะแต่นี่มันของฉันนะเนี่ยบนหัวเนี่ย
ฮะเอ้าเอ้าชิบหายชิบหายละ เอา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 
เราจำได้ว่าตอนปีสามอะ นายมารับเราไปเรียนนี่หว่า
หลงรักเราตอนนั้นนะดิ
บอกเฉยๆเหอะ
แล้ว แล้วเราไปชอบกันตอนไหนอะ
อืมน่าจะตอนช่วงไปฝึกงานปะ ตอนนั้นน่ะเราฝึกงานใกล้ๆกันไง นายก็เลยมาชวนเรากินข้าวดูหนังอยู่เรื่อยๆ
ใช่ เพราะตอนนั้นนายอ่ะ ติดต่อโคตรยากเลย มือถือไม่มี ต้องส่งอีเมลอย่างเดียว อืม อืมตอนนั้นนายเป็นไรอ่ะ
ตอนนั้นเราว่าเราจะเลิกคุยกับนายอะ เรารู้สึกไม่มั่นใจอะแล้วก็อีกอย่างเราก็ไม่เคยมีแฟนมาก่อน เรากลัวนายทิ้งเราอะ นายทำอะไรอะ
เราจะส่งเมลไปบอกนายเว้ย จะบอกว่า ผู้ชายคนนี้ ไม่มีวันทิ้งนายไปหรอก
รักคุณจะสมหวัง เมื่อคุณเห็นข้อความนี้โปรดส่งต่อแปดคน เขาจะไม่มีวันทิ้งคุณ เมลลูกโซ่อีกแล้ว ลบทิ้งดีกว่า เมลลูกโซ่นี่นะ ใครเขาก็ทิ้ง
ไม่ work เหรอ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมรักสุขเย็นเรดิโอวันนี้ถ้าคุณอยากบอกรักใคร อยากสารภาพรักกับใคร โทรมาได้เลยครับ เรามารับสายแรกกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อ ผมมีเรื่องอยากจะบอกผู้หญิงคนนึงอ่ะ ผมคิดว่า เธอน่าจะกำลังฟังอยู่ ผม อยากจะบอกว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะมีแค่คุณเท่านั้น
อีนี่มันทำไมมันเอื้อนจังวะ เพลงสมัยไหนวะเนี่ย
โอ เอ็ม จี นี่มันนักแต่งเพลงหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> คิดสดๆเลยนะครับเนี่ย
จะสำเร็จไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เอ็ม ทำไมอยู่ดีๆก็หาย เมลไม่ตอบ อยู่ดีๆเปลี่ยนไป
ไม่รู้ทำไม เหมือนกัน เราคงสับสนไม่มั่นใจ
ฉันขอให้เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแค่เธอรู้ไหม ไง พอไหม คิดสดๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ยนายสำเร็จแล้วว่ะ เอ้า
ไปเอ็ม เราจะกลับไปงานแต่งของเรากัน
I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes is what I'm gonna do. Put your arms around me, baby, don't ever let go. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. Ooh, all that I need is you. All that I ever need. And all that I want to do is hold you forever, forever and ever.
เอ็มดีกว่าหนีหนี
นี่นี่ใส่ใส่ใส่
ยังยังไม่ได้ใส่
ยิ้มหัวเราะหน่อยพ่อหัวเราะ คุณแม่ซบหน่อยคุณแม่ซบ โอ้โห คุณพ่อสอกเอาหอมหอมหน่อย หอม เออ เออสนุกผมแหละเอาจริง
ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะเชี่ย
มี
มี ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่ ขอสัญญา ว่าจะมีเชี่ยอะไรวะเนี่ย ขอสัญญา ว่า
ขอสัญญาว่าจะรัก
ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะมีแค่คุณเท่านั้น
อันนี้ภาพเลย
เชี่ย
จบเลย
จบเลย
มึง
แค่คุณว่า ว่าจะมีเพียงคุณ
แค่
ว่าจะมีแค่ มีรักแค่ไอ้สัตว์จะมีแค่เชี่ยว่าจะมีแค่คุณ ว่าจะมีแค่ ว่าจะมีแค่คุณเท่านั้น
คุณ คุณ แพ้นอกเลยเนี่ยคุณ คุณ คุณ โถ่ไป